ลือสะพัดผัวสาวมือที่สามเตรียมฟ้อง เรียกหนักนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลา เรียกได้ว่าหลังจากที่หนุ่มกะลานักร้องดังได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์จูน เพ็ญชุลีเธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสวมกอดลูกสาวลั่นหมดเวลาอ่อนแอท่ามกลางกำลังใจจากชาวเน็ตและคนในวงการบันเทิงอย่างมากมายและในเวลาต่อมาจูน เพ็ญชุลีนั้นก็ได้เปิดใจกลางรายการโหนกระแสถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวและช่วงหนึ่งหนุ่มกะลานั้นก็ได้โฟนอินยอมเปิดปากพูดสาเหตุแท้จริงแยกบ้านกับเมียหลังกรรชัยจี้ถามกลางรายการโดยหนุ่มกะลานั้นยอมรับว่าผู้หญิงคนสนิทในข่าวนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ตนเองและภรรยาทะเลาะกันและต้องเก็บของออกจากบ้านจริงๆและต้องบอกว่าล่าสุดแม่สิตางนั้นก็ได้หลุดโป๊ะข่าวใหญ่หลังลือสะพัดผัวสาวมือที่สามเตรียมฟ้องหนุ่มกะลาโดยก่อนหน้านี้เพจดังต่างๆก็ออกมาโพสต์ว่าสาวมือที่สามนั้นมีผัวมีลูกอยู่แล้วซึ่งงานนี้แม่สิตางก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าผัวนางน่าจะฟ้องพี่หนุ่มฉันเคยรีวิวแบรนด์นี้และตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตว่ามีลูกแล้วเคยมาไลฟ์ที่บ้านแม่เคยมาที่บ้านหลักสี่ขัดตัวกับแม่หน้าบ้านมาทางครอบครัวโอ๊ยถ้าผัวฟ้องชายชู้หนักกว่าเยอะ